ในที่สุดก็ไม่เหงาแล้วได้แป้นบาสมาจาก Spalding ไม่ว่าพื้นที่ไหนก็ติดตั้งได้หมด จะในบ้าน หรือจะหน้าบ้านก็ได้ ติดตั้งง่ายมากมีทั้งแบบหน้าแป้น 44 นิ้วแล้วก็ 50 นิ้ว ปรับระดับได้ตามพื้นที่หน้างาน โครงสร้างเหล็กแข็งแรงมากขนาดมาตรฐานเคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกมากสำหรับทุกๆบ้าน เอาไว้ฝึกฝนเพิ่มความแม่น ถูกใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สนใจสั่งซื้อได้ที่ Spalding Thailand สำหรับองค์กรที่มีกิจกรรม CSR มีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันบินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ทำใครไปใครมาของแต่ละทีมในแต่ละดิวิชั่นก็สลับกันไปทั้งฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตก ตอนนี้เราเดินทางมาถึงดิวิชั่นสุดท้าย ทันเวลาก่อนโอลิมปิกพอดีเลยค่ะเอมิเน่นั่นก็คือ
ครับ
Pacific Division นะคะ เป็น Division ที่แฟนๆบาสให้ความสนใจมากเหลือเกินเลยค่ะ ก็จะมีทีมอย่าง Sacramento Kings Phoenix Suns LA Clippers Golden State Warriors แล้วก็แน่นอนค่ะ LA Lakers ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอล นึกถึง Hoop Station โค้ดส่วนลดในเดือนนี้ Hoops 23AY ค่ะ ใช้ได้ที่ www.hoopstationth.com แล้วก็นึกถึงแป้นบาสหรือลูกบาสต้องนึกถึง Spalding ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ Sacramento Kings ก่อนเลยนะคะ พวกเขา draft เอาตัว Devin Carter draft รอบแรกอันดับที่ 13 combo guard สูง 6 ฟุต 3 นิ้วหรือ 191 เซนติเมตร ลูกชายของแอนโทนีคาร์เตอร์อดีตผู้เล่น NBA ค่ะ แล้วก็ได้ตัวเดมาเดโรซานจากการ sign and trade ได้ตัวจาเลนแมคดาเนียลจากการเทรด จอร์แดนแมคลาฟลินจาก free agent เสียเดวิออนมิเชล คริสดูอาเทซาชาวิเซนคอฟ แล้วก็แฮร์ริสันบาร์นจากการเทรด ต่อสัญญากับมาลิกมังอเล็กซ์เลน และนี่ก็คือ Sacramento Kings ในเวลานี้ค่ะ
สำหรับ Sacramento Kings นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องจับตาดูนั่นคือผลงานของเดมาเดโรซานนักกีฬาตัวเทพคนหนึ่งนะครับที่พวกเขาได้ตัวเข้ามาร่วมทีมในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้ การยิงระยะกลางผลงานการเล่นในภาพรวมต่างๆของเดมาจะยังคงเป็นระดับ All Star อย่างที่พวกเราเคยเห็นที่ San Antonio Spurs หรือว่าจะเป็น Chicago Bulls หรือเปล่า การยิงระยะกลางของเขาจะทำให้เกมบุกที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นอันดับหนึ่งของลีกและในฤดูกาลที่จบไปก็ตกมาเหลืออยู่ที่อันดับที่ 14-15 นะครับจะสามารถนำทีมกลับไปอยู่ในท็อป 5 ในการเล่นเกมบุกภาพรวมอย่างที่ทางทีมตั้งใจได้ไหม สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะต้องจับตา เรื่องต่อไปก็คือการเล่นเกมรับครับ การที่พวกเขาได้ตัวเดมาเดโรซานมา ต้องการให้ทีมกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยการเล่นเกมรับที่ต้องเสียแฮร์ริสันบาร์นไปเสียเดวิออนมิเชลไป สิ่งเหล่านี้จะมีผลในภาพรวมการเล่นเกมรับที่ดีขึ้นจากในฤดูกาลที่ผ่านมา พวกเขาจะยังคงรักษาการเล่นเกมรับได้หรือเปล่า และสุดท้ายครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นคือการยิง 3 คะแนนของคีแกนเมอร์รี่ นี่ถือว่าเป็นนักกีฬาพลังอนาคตของทีมนะครับ ย้อนกลับไปในสมัยที่เขาเป็น rookie คีแกนเมอร์รี่เนี่ยยิง 3 คะแนนระดับ 41.1% นะครับแบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อน สุดท้ายตัวของเขาเนี่ยติด All Rookie ทีมแรก แต่พอในฤดูกาลที่ 2 ฤดูกาลที่จบไปของตัวเขา การยิง 3 คะแนนที่เคยดีระดับทะลุ 40% กลับตกลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ NBA นั่นคือ 25.8% ค่าเฉลี่ยการยิง 3 คะแนนของ NBA อยู่ที่ 36%นะครับ ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ผลงานการเล่นในภาพรวมของคีแกนเมอร์รี่โดยเฉพาะการยิง 3 คะแนนถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นเหลือเกินนะครับของ Sacramento Kings จะต้องมาเป็นคนที่คอยยืนถ่างโซนยิง
อืมค่ะ
3 คะแนนให้กับทางทีม เปิดมิติในการเล่นเปิดวิธีในการลุยให้กับดีแอรอนฟ็อกซ์โดเมนทัสซาโบนิสและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดมาดูโรซันเนี่ยนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่จะต้องจับตาดู Sacramento Kings ในฤดูกาลที่จะถึงนี้
Kings เป็นอีกทีมหนึ่งที่ตูนมีความรู้สึกว่าเขามีการเล่นเกมรุกที่เร้าใจมาก ๆ เหมือน Golden State Warriors เวอร์ชัน2.0 เลยค่ะมิเน่เรามารอดูกันผลงานของ Kings ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ เราไปต่อกันที่ Phoenix Suns กันค่ะ พวกเขาได้ตัว Brian Dunn จาก draft รอบแรกอันดับที่ 28 Wing Player สูง 6 ฟุต 8 นิ้วหรือ 203 เซนติเมตร ได้ตัวอิซาเซเล่อิกัวดาโลหรือเรียกกันในนามโอโซอิกัวดาโลได้ตัวเมสันพลัมลีมอนเทมอริสจาก free agent เสียเอริกกอร์ดอนไปซิกเซอร์ดรูยูแบงค์ไปแจ๊สอิชเวนไรท์ไปลีกอิสราเอล ต่อสัญญากับโบโบ เดเมียนลี รอยส์โอนิล แล้วก็จอชโอโกกี และนี่ก็คือ Phoenix Suns ของ NBA ในเวลานี้ค่ะ
สำหรับ Phoenix Suns ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับมีหลายเรื่องที่จะต้องจับตาดู เรื่องแรกเป็นเรื่องใดไปไม่ได้ครับนั่นคือเรื่องของการเล่นร่วมกันของ3 trio ที่แฟนๆคาดหวังเอาไว้เหลือเกิน เพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาทั้ง 3 คนได้ลงเล่นร่วมกันจริงๆเนี่ยนะครับ31 เกมเท่านั้นเอง ความต่อเนื่องความทรงประสิทธิภาพหาไม่ได้เลยครับในท้ายที่สุดก็แพ้ตกรอบแรกในเพลย์ออฟโดนทีวูฟกวาดเรียบเลย 4-0 ถือเป็นการตกรอบแรกที่น่าผิดหวังเหลือเกินสำหรับแฟนๆของทีม ดังนั้นในฤดูกาลนี้พวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหลือเกิน ก่อนหน้านี้เรามีกระแสข่าวเต็มไปหมดเลยนะครับเกี่ยวกับการเทรดของเควินดูแรนต์แต่ก็ดีที่เจ้าของทีมครับอย่างแมตช์อิชเบียเนี่ยเขาออกมาประกาศเลยนะครับบอกว่าไม่ได้คิดจะเทรด KD แต่อย่างใด ดังนั้นครับเรามาดูพลังของ 3 คนนี้ว่าในท้ายที่สุดจะมีความลงตัวจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นไปไม่ได้จริงๆในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการเทรดก่อนเส้นตายการเทรดก็เป็นไปได้ ดังนั้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ เรื่องที่2ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ทางทีมไม่สามารถขยับใดๆได้มาก เนื่องจากทีมของพวกเขาเป็นทีมที่ทะลุเส้นภาษีที่2นะครับจะต้องจ่ายภาษีฟุ่มเฟือยจ่ายทุกอย่างรวมๆกันแล้วเนี่ยทะลุ 400 ล้านเหรียญสิ่งที่จะเอานักกีฬาเข้ามาได้ก็คือสัญญาขั้นต่ำแล้วก็การเทรดนักกีฬาที่พวกเขาได้มาในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเมสันพลัมลี่หรือว่าจะเป็นมอนเทมอริสสองคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์นะครับแต่การเล่นของตัวเขาอาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้น ตอนที่อยู่กับ LA Clippers เมสันพลัมลี่ก็ในช่วงท้ายๆก็ถือว่า rotation ของตัวเขาก็หายไปมอนเทมอริสที่ได้ไปร่วมงานกับทีวูฟก็ยังไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรมากมายขนาดนั้น ดังนั้นการที่ได้ 2 คนนี้มาร่วมทีมผลงานของเขาทั้งคู่จะมาช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหน และเรื่องสุดท้ายครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆให้ความสนใจนั่นคือการเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมอย่างไมค์บูเดนโฮเซอร์เข้ามาแทนแฟรงค์โวโกนะครับไมค์บูเดนโฮเซอร์คืออดีตหัวหน้าโค้ชของมิลวอกกี้บัคส์ที่สามารถนำทีมคว้าแชมป์ได้ การเข้ามาของเขาจะทำให้การเล่นเกมบุกในภาพรวมของ Phoenix Suns ดีขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาอยู่แค่ระดับกลางๆเท่านั้นเองนะครับทั้งที่มีทั้งเดวินบุ๊กเกอร์ทั้งเควินดูแรนต์การเล่นเกมรับที่แฟรงค์โวโกอดีตหัวหน้าโค้ชที่โดนไล่ออกไปเนี่ยเขาเน้นมาโดยตลอดนะครับทำให้ Phoenix Suns มีการเล่นเกมรับในภาพรวมอยู่ในอันดับ 7 ของลีก ไมค์บูเดนโฮเซอร์เข้ามาแล้วจะมีผลงานเป็นยังไง การเล่นเกมบุกการเล่นเกมรับของทีมจะมีความสมดุลมากขึ้นหรือเปล่า และในท้ายที่สุด Phoenix Suns จะมีฤดูกาลเป็นยังไง จะไปได้ไกลที่สุดแค่ไหน สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่แฟนๆต้องจับตาดูกัน
ถึงว่าค่ะความยากลำบากของ Phoenix Suns เยอะแยะมากมายเลยเนาะพอถามแอดมินเอถึงเรื่อง Phoenix Suns เนี่ยหลังๆ ไม่ค่อยอยากจะพูดไม่ค่อยอยากจะบอกอะไรเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วการพยายามสร้างซูเปอร์ทีมแบบ Phoenix Suns ที่ใช้ Big Three เนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างทีมสุดท้ายแล้วก็ได้ในลีกนะคะเพราะว่ามีข้อจำกัดมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องความสมดุลของทั้งทัพหลักแล้วก็ทัพสำรองค่ะรวมไปถึงเรื่องภาษีฟุ่มเฟือยอีกต่างหากจะขยับเขยื้อนตัวทำอะไรเนี่ยมันยากเหลือเกินเลยค่ะเราไปต่อกันที่อีกทีมขวัญใจของแอดมินเอเลยนะคะ
เป็นไปได้ จริง
LA Clippers ค่ะพวกเขา draft แคมคริสตี้ใน draft รอบ 2 อันดับที่ 46 Shooting Guard สูง 6 ฟุต 5 นิ้ว หรือ 196 เซนติเมตร เป็นน้องของ Max Christie ของ LA Lakers นะคะ ได้นิโคลัส บาทูม เดริก โจนส์ จูเนียร์ เควิน พอร์เตอร์ จูเนียร์ โมแบมบาจาก Free Agent แล้วก็คริสดันจาก Sign and Trade เสียพอจอร์จไป Sixer เมสัน พัมลีไป Phoenix Suns Daniel Theis ไป Pelicans และก็ Russell Westbrook ไป Denver Nuggets ค่ะ ต่อสัญญากับเจมส์ ฮาร์เดนและนี่ก็คือ LA Clippers ของแอดมินเอในเวลานี้ พอเวลาอ่าน roster แล้วแบบแอบสงสารเหมือนกันนะ ดูแล้วเหลือน้อยนิดมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ สำหรับสิ่งที่น่าสนใจของ LA Clippers นะครับเป็นเรื่องใดไปไม่ได้ครับนั่นคือการเล่นในภาพรวมของพวกเขาหลังจากที่ไม่มีพอจอชอีกต่อไป การนำทีมภายใต้การเล่นของคาวายเลเนอร์ดกับเจมส์ฮาร์เดนจะเป็นยังไงเพราะว่าทุกคนก็ทราบกันดีว่าตัวของคาวายเลเนอร์ดมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกาย เรื่องต่อไปที่ต้องจับตาดูนั่นคือนักกีฬาที่เข้ามาใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเดริกโจนส์จูเนียร์เควินพอร์เตอร์จูเนียร์นิโคลัสปทุมที่กลับมารวมไปถึงโมแมมบ้าพวกนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ LA Clippers มีพลังในการต่อสู้มากพออย่างที่ตัวของเจ้าของทีมอย่างสตีฟบอลเมอร์เขาบอกก่อนหน้านี้หรือเปล่า เขามั่นใจนะครับว่าทุกคนในทีมที่เขามีอยู่ในเวลานี้เนี่ยมีพลังมากพอในการต่อสู้ และอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นคือ 2 นักกีฬาอย่าง PJ Tucker กับโบนไฮแลนด์ในท้ายที่สุดทางทีมจะเอายังไงกับ 2 คนนี้จะมีการเทรดหรือว่าจะมีการรับฟังข้อเสนอใดๆเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่า 2 คนนี้เนี่ยบทบาทในการเล่นแทบจะไม่มีเลยนะครับจากในฤดูกาลที่ผ่านมา และสุดท้ายครับเชื่อเหลือเกินว่าฝ่ายบริหารของทั้งทีมเนี่ยอยากจะเห็นว่าภาพรวมของทีมเดินหน้าแล้วพอเปิดฤดูกาลปุ๊บเดินหน้าจะเป็นยังไง 2-3 เดือนผ่านไปก่อนที่จะเข้าสู่เส้นตายการเทรดช่วงกุมภาพันธ์ใครจะรู้ครับเราอาจจะได้ยิน
อืม
LA Clippers เนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอในการเทรดเอาตัวคาวายเลเนอร์ดร่วมทีมอื่นๆก็เป็นไปได้ถ้าเกิดมีข้อเสนอที่ดีมากพอเข้ามาให้กับ LA Clippers เพราะทุกคนทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ทางทีม LA Clippers จะช้าหรือว่าจะเร็วเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแน่นอน
อืม
หลังจากที่เสียพอจอชไป ดังนั้นครับเราต้องมาติดตามชมกันแล้วก็ให้กำลังใจทีมนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆถามในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเขามีดีพอที่จะลุ้นแชมป์หรือเปล่า
ค่ะ
ส่วนตัวก็ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับต่อให้สภาพร่างกายของคาวายเลเนอร์เต็ม 100% เนี่ยยังไม่มากพอที่จะลุ้นแชมป์ด้วยซ้ำไป
โอ้โห ฟังแล้วเศร้า
เศร้า
ฟังแล้วเศร้าแทนจริงเลยนะ อารมณ์เนี่ยมันจะแตกต่างมากๆเลยค่ะเพื่อนถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่คาวายกับพอจอร์จเทรดมาอยู่กับ LA Clippers อารมณ์ตอนนั้นกับตอนนี้ของ
โอ้โห จำได้
NBA เนี่ยไม่รู้ว่าจะเก็บ footage ไว้อยู่ป่ะอยากจะเอามาเปรียบเทียบจริงอารมณ์มันแตกต่างกันโดยลิบลับเลยค่ะ ก็อย่างที่ NBA บอกแหละนะคะสำหรับ LA Clippers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ โอ้โห ตอนนี้ต้องการกำลังใจจากแฟนๆเนี่ยมากมายเหลือเกินค่ะ เราไปต่อกันที่ Golden State Warriors กันค่ะ พวกเขา draft ตัว Quinten Post ใน draft รอบ 2 อันดับที่ 52 เซนเตอร์สูง 7 ฟุตหรือ 213 เซนติเมตร ได้ตัวคาร์ลแอนเดอร์สัน บัดดี้ฮิล ดีแอนโทนีเมลตัน เสียเคลย์ทอมสัน คริสพอล ดาริโอ ซาริช และนี่ก็คือตอนนี้นะคะของ Golden State Warriors ค่ะ
สำหรับ Golden State Warriors เวลานี้ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่แฟนๆของทีมจะต้องยอมรับความจริงที่พวกเขาจะไม่ได้เห็นสเตฟเฟน เคอร์รีเล่นคู่กับเคลย์ทอมสัน Splash Brother ไม่มีอีกต่อไปแล้วหลังจากนี้นักกีฬาที่เข้ามาร่วมทีมใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างบัดดี้ฮิลหรือว่าจะเป็นอย่างคาร์ลแอนเดอร์สันรวมไปถึงตัวของดีแอนโทนีเมลตัน3คนนี้จะเข้ามาทำให้ทีมมีความลงตัวมีความไหลลื่นอย่างที่ทางทีมคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบัดดี้ฮิลเนี่ยแหละครับเขาจะก้าวเข้ามาเป็น Splash Buddy ต่อจาก Splash Brother ได้หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นเรื่องที่แฟนๆให้ความสนใจมากที่สุดเรื่องต่อไปนั่นก็คือนักกีฬาที่ได้มาจากการ draft ครั้งนี้นะครับ Quinten Post เขาคือเซนเตอร์ที่สูงระดับ 7 ฟุต แต่เรายังไม่รู้นะครับว่าโอกาสในการเล่น NBA ของตัวเขาจะมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าดูจากศักยภาพในการเล่นแล้วตัวเขาอาจจะยังไม่พร้อมในเวทีใหญ่อย่าง NBA อาจจะต้องไปเล่นหลักใน G League ก่อนแต่ถ้าเกิดมีโอกาสได้ลงมาเล่นใน NBA เมื่อไหร่และเขาสามารถทำผลงานได้ดีจุดนี้น่าสนใจกว่าครับว่าเขาจะมีโอกาสในการเล่นของตัวเองต่อเนื่องหรือเปล่าเรื่องต่อไปที่แฟนๆจับตาดูแล้วก็สนใจมากๆเลยนะครับว่าจากตอนนี้จนก่อนจะเปิดฤดูกาลเนี่ยพวกเขาจะมีการขยับได้นักกีฬาเข้ามาร่วมทีมหรือเปล่าตามกระแสข่าวก็คือลาวรี่มัคคเนนเนี่ยนะครับเป็นตัวเป้าที่ทาง Golden State Warriors อยากจะได้เหลือเกินแต่ก็เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับว่าตัวของลาวรี่มัคคเนนกับยูทาห์แจ๊สหลักๆแล้วหลังจากวันที่ 6 สิงหาคมซึ่งเป็นวันแรกนะครับที่ทางยูทาห์แจ๊สกับทางลาวรี่มัคคเนนมีสิทธิ์ที่จะ renegotiation contract หรือว่ามีการเจรจาตกลงสัญญาฉบับใหม่โดยที่ไม่ต้องรอให้ตัวของมัคคเนนเป็น free agent ถ้าเกิดตกลงกันได้มีการเซ็นสัญญาต่อไปก็จบ ลาวรี่มัคคเนนก็ยังคงอยู่กับยูทาห์แจ๊สแต่ถ้าเกิดยังไม่มีการเจรจาต่อสัญญาออกไปต้องจับตาดูกันต่อครับว่าจะมีการเทรดเกิดขึ้นหรือเปล่าและทีม Golden State Warriors ทีมนี้จะได้ตัวเขามาร่วมทีมไหม และสุดท้ายครับไม่พูดถึงไม่ได้แน่คือ 4 พลังหนุ่มของพวกเขาเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นอย่างโมเสส มูดดี้ โจนาธาน คูมิงกา เทรส แจ็กสัน เดวิด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบรนดอน โพเชมสกี้ 4 คนนี้จะมีการพัฒนาในการเล่นและก็สามารถยืนยาวในฤดูกาลปกติแบบนิ่งๆ ให้กับสเตฟเฟน เคอร์รีในวัย 36 เรมอน กรีนในวัย 34 ปี ทำให้ทีมมีความต่อเนื่องหลังจากที่ไม่มีเคลย์ทอมสันหรือเปล่า หรือว่า 1 ใน 4 คนนี้หรือว่า 2 จาก 4 คนนี้จะมีการเทรดเกิดขึ้นต้องจากทีมไปก่อนหรือเปล่า แต่เกิด Golden State Warriors ในท้ายที่สุดเอาลาวรี่มัคคเนนเข้ามาจริงๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่แฟนๆ Golden State Warriors น่าจะจับตามองครับ
นี่ก็เป็นอีกทีมขวัญใจของแฟนบาสทั่วโลกเลยนะคะ รวมไปถึงแฟนบาสชาวไทยด้วยค่ะ ตราบใดที่ยังคงมีสเตฟานเคอรีแฟนๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งถอดใจค่ะ พอพูดถึงทีมขวัญใจค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ทีมขวัญใจอันดับหนึ่งของแฟนบาสทั่วโลกอีกทีมหนึ่งนั่นก็คือ LA Lakers พวกเขา draft ดาวตันเคนเนตใน draft รอบแรกอันดับที่ 17 forward สูง 6 ฟุต 6 นิ้ว หรือ 198 เซนติเมตร และก็ draft บอนนี่เจมส์ใน draft รอบ 2 อันดับที่ 55 combo guard สูง 6 ฟุต 2 นิ้ว หรือ 188 เซนติเมตร เสียทอร์เรนพรินซ์ต่อสัญญากับแม็กคริสตี้แล้วก็โรบอนเจมส์เป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็คือ LA Lakers ในตอนนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่
สำหรับ LA Lakers ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นอกจากแฟนๆ จะรอรับชมการเล่นร่วมกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับของพ่อลูกนั่นคือเลบรอนเจมส์กับบรอนนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ NBA เลยนะครับที่พ่อลูกสามารถลงสนามได้พร้อมๆกันในเกมการแข่งขันจริงๆใน NBA นอกจากนั้นครับสิ่งที่น่าสนใจน่าจับตาดูต่อไปหลังจากนี้นะครับ รวมไปถึงคนข้างๆตัวด้วยนะครับว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า LA Lakers ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลจริงๆ จะสามารถมองหาการเทรดทำให้ทั้งทีมมีความลงตัวมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดในเวลานี้เนี่ยเริ่มมีกระแสข่าวแล้วนะครับว่า LA Lakers เนี่ยสนใจในตัวของแคมจอห์นสันจาก Brooklyn Nets หรือว่าจะเป็นอย่าง Bruce Brown นะครับจาก Raptors เราต้องมาติดตามชมกันนะครับเราก็พร้อมรับฟังข้อเสนอการเทรดต่างๆครับของ D'Angelo Russell ถ้าเกิดสามารถทำได้หานักกีฬาเอาเข้ามาเสริม พอเสริมเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเรื่องต่อไปที่จะต้องจับตาดูแน่คือนักกีฬาหน้าใหม่ครับอย่างดาวตันเคนเนตที่ตัวของเขาก็มีผลงานดีนะครับในช่วงการแข่งขัน Summer League รวมไปถึงบรอนนี่เจมส์ถ้าเกิดมีโอกาสในการเล่น NBA ก่อนที่จะไปเล่นหลักๆใน G League ตามข่าว 2 คนนี้เนี่ยพอเข้าสู่ฤดูกาลจริงได้มาเจอได้มาเล่นความกดดันต่างๆแบบฤดูกาลจริงๆต่อหน้าแฟนๆเป็นหมื่นๆคนเนี่ยนะครับรวมถึงการถ่ายทอดสดไปทั้งโลกแบบนี้ การเล่นของตัวเขาจะเป็นยังไงจะรับมือกับความกดดันจะรับมือกับความคาดหวังต่างๆของทั้งทีม LA Lakers ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆและเรื่องต่อไปที่จะต้องจับตาดูมากที่สุดเลยนะครับนั่นคือหลังจากที่นักกีฬาในทีมทั้งหมดสภาพร่างกายสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นจาเรตแวนเดอร์บิลหรือว่าจะเป็นอย่างเกฟวินเซนต์กลับมาเล่นร่วมกับเลบรอนเจมส์ร่วมกับแอนโทนีเดวิสแบบเต็มๆตั้งแต่เปิดฤดูกาลภายใต้การเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของ JJ Redick จะสามารถทำให้ LA Lakers เนี่ยเปิดฤดูกาลมาแบบชนะรัวๆกับเขาได้บ้างหรือเปล่าเปิดฤดูกาลมามีการรันชนะแบบ 4-5 เกมติดทำให้ผลงานดีตั้งแต่ต้นฤดูกาลไม่ต้องไปเหนื่อยช่วงท้ายฤดูกาลจะทำได้ไหมอันนี้เชื่อเหลือเกินว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆ LA Lakers เนี่ยรอจับตาดูเหลือเกินหรือสุดท้ายเปิดฤดูกาลมาผลงานก็ยังคงต่ำกว่าความคาดหวังและในท้ายที่สุดก็ต้องไป ฝากเอาทีมเนี่ยไปฝากไว้บนบ่าของเลบรอนเจมส์ที่กำลังจะวัย
อืม
40 ปี และกำลังเล่นในฤดูกาลที่ 22 ของตัวเองรวมถึงแอนโทนีเดวิสที่ไปลุยศึกโอลิมปิกทั้ง
ค่ะ
2 คนเลยนะครับกลับมาสภาพร่างกายจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆเนี่ยรอรับชมเหลือเกิน เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า LA Lakers เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ต่อสู้กับความคาดหวังของแฟนบาสทั้งโลกแบบหนักหน่วงมากๆไม่ว่าจะเป็นความเป็นจริงหรือว่าในจินตนาการก็ตาม สุดท้ายเป้าสุดท้ายของพวกเขาก็คือต้องคว้าแชมป์สถานเดียว แม้ว่า roster ต่างๆของทีมเนี่ยดูแล้วโอกาสในการคว้าแชมป์จะยาก แต่แฟนๆก็ตั้งความหวังอย่างเดียวครับว่าจะต้องคว้าแชมป์นี่น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่บรรดานักกีฬาของ LA Lakers จะต้องเผชิญกับความกดดันแบบนี้
จริงนะ พอเวลาพูดถึง LA Lakers เราก็ต้องมีความรู้สึกว่าต้องคว้าแชมป์ถึงแม้ว่าพอเวลาหันไปมอง roster ที่มีอยู่แล้ว มันยากลำบากเหลือเกินค่ะเอมิเน่และทุกเรื่องที่เอมิเน่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องที่แฟนๆของ LA Lakers จะจับตามองเหลือเกินเลยค่ะ ตอนนี้ตัวตัวเองก็ลุ้นอยู่นะว่าพวกเขาจะสามารถหาใครเข้ามาเสริมทีมได้ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลไหมหรือถ้าไม่แบบไม่ได้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องรอจนกระทั่งหยดสุดท้าย รอจนถึงช่วงเส้นตายการเทรดอีกเหรอ ถึงตอนนั้นมันจะไหวไหมมันจะช้าเกินไปไหม โอ้โห มันมีคำถามมากมายเลยค่ะสำหรับทีม
ใช่
LA Lakers และนี่นะคะก็คือทีมใน Pacific Division ได้ใครมาเสียใครไปและสิ่งที่น่าสนใจ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆใน Division นี้มีทีมขวัญใจเพื่อนๆบ้างไหมคอมเมนต์มาคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ